กบนี่ครับ ตัวไม่ใหญ่ฮะตัวเล็กอยู่ ตรงโน้นก็มีนะฮะอยู่ข้างในหลบซ่อน โอเคครับ ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านแล้วก็ เอฟ ซี ตะกร้อนะครับ อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะครับช่วงนี้โควิดเยอะหมื่นหมื่น ไปไหนก็ยากลำบากนะครับผม สนามตะกร้อก็ปิดหลายที่นะครับ ช่วงนี้ สนามสบายสบายก็มีได้คนสองคนนี่แหละครับก็ก็พอเล่นได้เพราะมันเป็นที่โล่งแจ้งกลางแดดนะฮะ ก็เลี้ยงกบครับ เอากบมาเลี้ยงประมาณเอ่อห้าสิบ ห้าสิบกว่าตัวได้มั้ง กบยังเล็กอยู่ครับผมประมาณนี้ฮะ แล้วก็เลี้ยง ปลาปลานิลแล้วก็ปลาสลิดปลาหมอนะฮะ แล้วก็มีปูอยู่สองตัว แล้วก็อยู่ในบ่อ ตัวหนึ่งนะครับผม ก็มาดูกบกันฮะ อย่างตัวเล็กอยู่นะครับผมก็อยู่ข้างในมั่งอยู่นี่ส่วนมากก็จะโรยอาหารไปทั่วนี่แหละครับ เราก็จะมากินเองฮะ ครับก็ โอ้โห นี่ดูตัวผู้ตัวเมียนะครับ <laughs> มีตัวออกขาวๆหน่อยแล้วก็ตัวดำๆนะฮะออกเผือกๆหน่อยฮะ ก็น้องเขามาซื้อมาให้นะครับก็ตัวละสองบาทนะฮะ ก็ห้าสิบตัวก็ประมาณร้อยหนึ่งฮะ ก็มาลองเลี้ยงดูฮะช่วงนี้ ยากลำบาก ไปไหนช่วงนี้โควิดมันเยอะนะฮะ ตอนนี้ก็ปลูกกระชายนะครับปลูกขิงไว้ตรงโน้นนะฮะ เดี๋ยวไปดูกันฮะ นะ กะเพรา นี่จะเป็นกระกระชายนะฮะ ปลูกไว้เป็นแถวเป็นแถวไป ก็มีหลายที่ครับตรงโน้นก็กระชายนะฮะ ตรงนี้น่าจะเป็นผักบุ้งนะฮะ นี่ก็เป็นกะเพรา ผักเสียดนะ ก็จะแพร่ไว้เยอะๆอยู่นะฮะ ช่วงนี้โอ้โหอย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะครับ อย่าลืมสมุนไพรนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับผมกระชาย นะครับเป็นสมุนไพรเรามาต้มกินนะฮะ ใส่มะนาวนะครับผม แล้วก็ ต้าน ให้ร่างกายต้านมีภูมิต้านทานนะครับผม แล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพนะครับผม ช่วงนี้ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ลงคลิปอะไรก็ยากลำบากครับช่วงนี้ ไปไหนมา โอ้โห ไปตลาดก็ยากลำบากฮะคนก็เยอะ ติดโควิดกันโอ้โห เกลื่อนไปหมดเลยเดี๋ยวนี้ แถวกรุงเทพเนี่ย เต็มหมดแล้วฮะ ส่วนมากเขาจะเอารถนะครับผม ใครอยู่ภูมิลำเนาตรงไหนอยู่จังหวัดไหนนะฮะ เขาก็จะเอารถตู้รถอะไรเนี่ยไปส่งนะไปรักษาตัวที่ต่างจังหวัดของบ้านของตัวเองนะครับ แถวนี้ อย่าลืมนะครับผม ดูแลสุขภาพกันนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามขอบคุณมากครับดูกบฮะ อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ สบายสบายสวัสดีครับผม